สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสวัสดีพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านช่องตองพรพรหมครับ คลิปนี้ มาบอกท่านผู้ชมที่ เป็นอสมและ ใช้แอป สมาร์ทอสมครับมีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่าลืมรหัสผ่านจะทำอย่างไร ไม่สามารถกดเข้าไปใช้งาน แอป สมาร์ทอสมได้ นะครับซึ่ง การลืมรหัสผ่านเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบไม่ได้ ก่อนอื่นเรามาทบทวนการเข้าสู่ระบบก่อนนะครับใครที่กดที่หน้าจอแล้วเชื่อมต่อเน็ตแล้วกดที่หน้าจอเสร็จแล้ว เมื่อจะเข้าสู่ ระบบเนี่ยจะต้องใส่เลขประชาชน13หลักตรงนี้นะครับอันนี้มีการปิดไว้นี่ ใส่เลขประชาชน13หลักตรงนี้ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน4ตัวแล้วก็กดเข้าสู่ระบบครับ อันนี้หมายถึงคนที่ยังไม่ลืมเมื่อกดเข้าสู่ระบบแล้วต่อไป จะเป็นการกดตัวเลข6ตัวเพื่อตั้งรหัสผ่านรหัสผ่านตัวนี้ไม่ต้องจำนะครับเพราะว่า เวลาเรากดออกเข้าใหม่ทีไรก็ใส่เลขใหม่ได้ทุกที่ครั้ง แต่ว่าเวลาใส่เลขใหม่เนี่ยจะต้องใส่ขั้นตอนการตั้งรหัสผ่านกับการยืนยันรหัสผ่าน6ตัวเนี่ยเหมือนกัน สมมติเราตั้งรหัสผ่าน กดเลข1 6ครั้ง1 1 1 1 1นี่1 1 1 1 1 1 6ครั้งนี่ ตั้งรหัสผ่านพอยืนยันรหัสผ่านก็ต้องกด1 6ครั้งเหมือนกัน ก็จะเข้าไปสู่หน้าทำงานนะครับก็จะมีเมนูต่างๆอยู่ด้านล่าง ใครจะกู้ยืมเงินก็มากดที่กระเป๋าเงินทำนองนี้ใครจะเข้าใช้งานเมนูต่างๆก็มากดที่เมนูก็เข้าไป ใครจะออกจากระบบก็เข้าสู่เมนูแล้วก็กดออกจากระบบมันก็จะออกไปนะครับ เอาละครับนี่ก็คือหลักการและวิธีการเข้าใช้งานแอป สมาร์ทอสม แต่ว่าถ้าใคร ลืมรหัสผ่านซึ่งเป็นรหัสตัวเลข4ตัวนี้นะครับ พอใส่เลขประชาชน13หลักแล้วอ้าวเกิดลืมรหัสผ่านตัวเลข4ตัวนี่ มันก็จะกดเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะไปตั้งรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านแล้วก็เข้าไปใช้งานไม่ได้ จะทำยังไงดี นะครับ เพราะนั้นในรายที่ลืมรหัสผ่าน สำหรับช่องเราแนะนำให้เปลี่ยนรหัสผ่านไปเลย นะครับ วิธีเปลี่ยนรหัสผ่านก็คือพอมาถึงขั้นตอนนี้ใส่เลขประชาชน13หลักนะครับ ถึงขั้นตอนนี้ กดที่หน้าจอโทรศัพท์ปั๊บแล้วก็เขาจะให้ใส่เลขประชาชน13หลักเสร็จแล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านนี่จำไม่ได้ ก็มากดตรงนี้เลยครับมากดตรงที่ลืมรหัสผ่านนี้เลย นะครับ ก็จะมากดตรงที่ลืมรหัสผ่านทีหนึ่งปั๊บพอกดปุ๊บ ก็จะเข้ามานี่เลยหน้าเปลี่ยนรหัสผ่านเลย พอเข้ามาหน้าเปลี่ยนรหัสผ่านให้พิมพ์เลขประชาชน13หลักของเรา ตับเข้าไปพิมพ์ชื่อให้ถูกนะครับ พิมพ์ชื่อให้ถูกตามที่เคยลงทะเบียน เข้าใช้งานไว้นะ ไม่ต้องใส่นายหรือนางนะครับ พิมพ์ชื่อเสร็จแล้วพิมพ์นามสกุลเลือกปีเกิดก็กดเลือกพ.ศ.อะไรก็กดเลือกแล้วก็กดปุ่มโอเคเลือกเดือนเกิด เกิดเดือนอะไรก็กดปุ่มให้ตรงเดือนแล้วก็กดปุ่มโอเคเลือกวันเกิดเขาจะมี01 02ไปเรื่อยจนถึง11ไปจนถึง31นั่นแหละเกิดวันที่เท่าไหร่ก็กดเลขนั้นแล้วก็กดโอเค เสร็จแล้ว ก็มาใส่รหัสหลังบัตรประชาชนก็เราก็เข้าไปดู รหัสบัตรประชาชนของเรา ก็พิมพ์เลขรหัสหลังบัตรประชาชนเข้าตรงนี้ ซึ่งเลขรหัสหลังบัตรประชาชนดูให้ดีนะครับ2ตัวแรกจะเป็นภาษาอังกฤษ และต่อไปจะเป็นตัวเลข10ตัว รหัสหลังบัตรประชาชนจะมีทั้งหมด12ตัวนะครับเป็น ภาษาอังกฤษ2ตัวแรก ส่วนตัวที่3ไปจนถึงตัวที่12เนี่ยเป็นตัวเลขนะครับ ก็ ทั้งตัวอักษรบวกตัวเลขมีทั้งหมด12ตัว2ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษจำไว้แล้วก็ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปทีนี้ พอถึงขั้นตอนนี้เขาบอกว่ารหัสผ่าน และยืนยันรหัสผ่านตัวนี้นี่แหละเป็นตัวที่เราจะตั้งใหม่ละตัวนี้แหละ เราอยากตั้งเลขอะไรตั้งไปเลย4ตัว นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย4ตัวเอาที่เราจำง่ายๆ พิมพ์เข้าไปครั้งแรก4ตัว พอถึงขั้นตอนยืนยันรหัสผ่านนี่ก็พิมพ์ตัวเลขเดียวกันกับรหัสผ่านที่เราพิมพ์ไปครั้งแรก4ตัวเนี่ยก็พิมพ์เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ นี่เห็นไหมพอเวลาพิมพ์เข้าไปมันจะเป็นจุดๆๆเราพิมพ์เลขอะไรไป4ตัวก็จะเป็น4จุด เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ตัวเลขเดียวกันเนี่ยเข้าไปอีกก็จะเป็น4จุดก็กดบันทึกทีนี้ เขาก็จะถามขึ้นมาว่าแจ้งเตือนมาว่าท่านต้องการเปลี่ยนรหัสใช่หรือไม่ เราก็กดปุ่มยืนยันเอามือกดตรงที่ยืนยันนี่ครับ เสร็จแล้วก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาว่า บันทึกสำเร็จแล้วก็กดตกลง พอกดตกลงปั๊บมันก็จะเด้งมาหน้าเข้าสู่ ระบบทีนี้ เราก็พิมพ์เลข ประชาชน13หลักของเราใส่ตรงนี้ รหัสผ่าน เราก็พิมพ์ตัวที่เราตั้งใหม่4ตัวเมื่อกี้นี่แหละครับพิมพ์เข้าไปแล้วก็กดเข้าสู่ระบบปั๊บต่อไปก็ พอมาถึงขั้นตอนนี้กดเลขอะไรก็ได้ทีนี้ คำว่าตั้งรหัสผ่านเนี่ยกดเลขอะไรก็ได้กดไปเลย ที่มันจำไม่ง่าย1 1 1 1 1 1อะไรก็ได้ พอกดปุ๊บ ต่อไปมันก็จะเด้งขึ้นมาให้ยืนยันก็กดให้เหมือนกัน ตรงนี้กด1 6ตัวตรงนี้ก็กด1 6ตัวเหมือนกันก็เข้าสู่ระบบ ไปทำงานก็เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้พอเข้าใช้งานในระบบเมนูต่างๆนะครับ พอถึงขั้นตอนจะออกก็ กดออกจาก ระบบ เข้าครั้งหน้าก็เข้าด้วยรหัส4ตัวที่เราตั้งนั่นแหละครับ คงจำได้นะครับ ทั้งหมดก็คือ การลืมรหัสแก้ไขโดยการเปลี่ยนรหัสไปเลยครับ ถ้าดูคลิปไม่เข้าใจก็ดูได้หลายรอบครับถ้ามีคำถามก็ พิมพ์คำถามไว้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับจะมาตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ